ไว้จิตสุดท้ายก่อนสิหลับเด้อ เว้าอันเก่านี่ล่ะ ต้องเน้นดุๆ จิตสุดท้ายก่อนหลับ มันเป็นการตั้งจิตไว้แล้ว มีการสมาทานศีลเอาเอง แล้วก็ระลึกนึกถึงคำสอนพุทธเจ้าทั้งเบิด แล้วก็มาสรุปลงตรงที่ว่า ตายยามใดขอไปนิพพานยามนั้น บ่กลับมาเกิดอีก คือตั้งจิตก่อนที่สิหลับ ขณะนอนก็นอนอย่างมีศีลอยู่แล้วล่ะ บัดนี้ จิตแรกก่อนที่สิลุก บ่ได้ว่าก่อนตื่นเด้ เพราะว่าตื่นมันก็ยังนอนอยู่หั่นแหละ ก่อนที่สิลุกขึ้นจากที่นอน พยายามดึงความคิดทั้งหลายแหล่ที่สิคิดไปเรื่องอื่นๆก่อนนั่นน่ะ พยายามดึงเข้ามาหา นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน หรือพระนิพพานก่อนก็ได้ ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ขอให้มันเป็นทางดี ทางบุญ แล้วจั่งไปหาเหตุการณ์เหตุงานปกติบัดนี้ พวกนึ่งข้าว พวกสิไปไสกะ ถ้าบ่ทันได้ลุกก็นึกถึงอยู่พระพุทธเจ้านั่นแหละ นึกถึงคำสอน นึกถึงพระสงฆ์ นึกเอาอยู่หั่นแหละ แล้วก็ตั้งสุดท้ายคือกัน ก่อนที่ไปไสก็ว่า ตายยามใดกูขอไปนิพพานยามนั้น กูบ่อยากเกิดอีก พยายามตั้งจิตแรกไว้ในตอนเช้า แล้วก็จิตสุดท้ายก่อนที่สิหลับ เฮ็ดให้มันชิน เฮ็ดให้มันชินไว้ ก็เว้าอยู่ตลอด เน้นไว้พวกนี้ <coughs> ว่าเฮาคือตาสินจั่งซี้ ถ้านึกบ่ออกก็นึกถึงภาพพระไว้โลด พระเขียวๆนั่นแหละ อ่องลองอ่องลองอยู่ในนั่นแหละ ก็เอาเข้ามาไว้ในกลางหน้าผากให้ได้ นึกถึงภาพพระไว้ ถ้าประกอบไปด้วยปัญญา มันก็บริหารกันเองในหั่นแหละ มันก็ทำความวิปัสสนาไปเองในหั่นแหละ เกิดความเบื่อหน่ายไปเองในหั่นแหละ อย่างน้อยๆ ถ้าผู้ใดนึกถึงภาพพระได้ เป็นกสิณ นิวรณ์บ่มี คือความกังวล ความลังเลอิหยังบ่มีเลยนี่ นึกถึงแต่พระอ่องลองอยู่อย่างเดียวนี่ ตายในขณะนั้นก็ไปเป็นพรหมพุ้นล่ะ เลือกเอาเลย สิเอาชั้นใด ขึ้นอยู่กับอายุ คำว่าอายุคือเวลาของการทรงอารมณ์ได้ ทรงอารมณ์ได้มื้อหนึ่งเอาแค่ 5 นาทีต่อเนื่องกันได้อยู่แล้ว มันสิระงับดับความรู้สึกทั้งเบิดได้เองดอกนา ความรู้สึกเจ็บปวด เวลาสิตาย เฮ็ดจั่งใดก็ตายอยู่แล้วนะ ตกลงว่ามันตายอยู่แล้วนี่ พยายาม แต่ว่าก่อนสิตายนี่เลือกจุดไปซะก่อน สิไปสวรรค์ก็เลือกเอา สิไปพรหมโลกก็เลือกเอา สิไปนิพพานก็วางความอยากทั้งเบิด มันก็ไปของมันเอง พวกที่ได้ภาพอยู่แล้วก็พยายามจับไว้ เอาจิตจับ เอาความรู้สึก เอาความจำที่เกิดขึ้นจากจิตเองนั่นแหละ มันต้องไปของมันดอก ถ้าพวกกันทรงสภาพจิตเกาะพระนิพพานไว้ แจ่มใสได้ 5 นาที บ่พลาด เอามื้อละ 5 นาทีต่อเนื่องเด้ บ่วอกแวกหวั่นไหวไปทางใหม่นะ ต่อเนื่องทรงอารมณ์ใสขึ้น ใสขึ้น จนจ้าขึ้น จ้าขึ้น จนว่างไปเบิดพุ้นล่ะ มันเป็นเองดอก ขอให้ทรงให้มันได้ ทรงอารมณ์นั่นล่ะ นึกอยู่หม่องเก่านั่นแหละ ส่วนการเปลี่ยนแปลงภายใน ภายในนั่นมันสิเป็นของมันเองดอก ทีแรกอาจจะเห็นองค์ปฐมสีเหลืองกับวิมาน ปฐมกับปฐมจิตของเจ้าของเองนั่นแหละ มันหยัง แล้วก็เริ่มใสขึ้น ใสขึ้น ใสขึ้น ใสจนจ้า จ้า จนว่ามองจนว่าสิบ่เห็นพุ้นล่ะ มื้อหนึ่งได้ 5 นาทีบ่พลาด มันชินไว้เถอะนา พวก นอกนั้นถ้ามันบ่ทันได้แจ่มใสก็เอาอย่างว่านั่นแหละ อารมณ์สุดท้ายก่อนหลับในมื้อนี้ สมาทานศีลเอาเอง กราบพระ คำว่ากราบพระนั่นคือถ้าเฮาจำพระใหญ่ได้นี่ น้อมจิตเข้าไปว่าเฮากราบอยู่ตรงตักเพิ่นเลย น้อมจิต น้อมความรู้สึกนึกคิดทั้งเบิดนั่นแหละ ว่าเฮาอยู่กับเพิ่นโลด น้อมความรู้สึกนึกคิดว่าเฮามีความรู้สึกว่าเฮาอยู่ต่อหน้าเพิ่น น้อมกราบเข้าไปเต็มที่ แล้วก็สมาทานศีลเอาเอง สมาทานศีลแล้วก็พิจารณาทุกข์ พิจารณาเหตุแห่งทุกข์ เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์ แห่งความเกิดน่ะ บ่อยากเกิดอีก ไปลงหม่องนี้บัด เมื่อว่าบ่อยากเกิดอีก ตายในขณะนี้ หรือตายในขณะใดก็ซ่าง ไปนิพพานอย่างเดียว บ่อยากเกิดอีก เพราะความเกิดเป็นทุกข์เสียเหลือเกิน แล้วก็บริกรรมภาวนาไป ไปสิภาวนาว่าจั่งใดก็ว่าไป มันอยู่นำตัวจิตที่เฮาคิดนั่นแหละ ตัวจิตที่เฮาคิดว่าเฮาสิไปนิพพานนั่นแหละ สิภาวนาว่าพุทโธก็ว่าไป นะมะพะทะก็ว่าไป มันก็ไปตามที่เฮาตั้งเจตนาไว้ในอารมณ์นั้น แต่นี่เป็นการรักษาความคิดบ่ให้มันวอกแวกซื่อๆดอก อันตัวอื่นๆนั่น เป็นเหยื่อล่อ เอาเหยื่อล่อ บ่แม่นเอาเงินล่อ ส่วนมากมันจะไปทางนั้น มันจะคิดหาหม่องหั้น คิดหาหม่องนี้ ในการที่สิหาได้นั่นล่ะ ให้มันปะปนกันไปมั่งกับการทำมาหากิน บ่แม่นว่าหาแต่เงินอย่างเดียว บ่ได้คิดอย่างนี้เข้ามาปน มีแต่ธรรมเท่านั้นเด้เป็นเครื่องเบรกได้ เบรกห้ามความคิดทั้งหลาย บ่ให้คิดไปในทางนั้น หาได้ก็หาได้แค่พอตายนั่น ทุกข์ก็ทุกข์ต่อตาย รวยก็รวยต่อตายแหละ ป่วยก็ตาย บ่ป่วยก็ตายดอก ฉะนั้นพยายามที่สิเอาธรรมตัวนี้เข้ามาเป็นเครื่องห้ามความรู้สึกนึกคิดในการอยากได้ทุกๆอย่างนั่นแหละ ให้มันมีหม่องพักใจมั่ง ก็คือธรรมนั่นแหละเป็นที่พักใจ เพิ่นเอิ้นว่าวิหารธรรมมั่ง ให้ธรรม ให้ใจได้กินปีติ ธรรมปีติมั่ง ว่าจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ขาว ได้โทรหาเพิ่นบ่
โทรอยู่ครับ เพิ่นสิซอย 3,800 ครับ
เพิ่นก็ซอยเพิ่นเองแหละ
แต่ว่าแต่หมู่เพิ่นกันเนาะ
เออ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้าเฮ็ดแล้วอันนี้แล้วสิเฮ็ดหยังอีกล่ะ
แต่อาจารย์
เออ ฉะนั้นการที่พวกเฮามาในวัด สิได้เนื้อหา ได้อรรถรส ได้ความรู้สึกแห่งธรรมมาก พวกมาคราวเดียวเมือ คราวเดียวเมือ บ่ได้อรรถรสหยังดอก เพราะว่าเมือแล้วก็ไทบ้านก็สิพากันเว้าเรื่อง เว้าพื้นกัน เว้าเรื่องไปหาเงิน เว้าเรื่องอื่นๆ ส่วนมากบ่เว้าดอกธรรมะ สิบ่ค่อยเว้า ก็สู่อารมณ์บ้านๆ นี่แหละ มีหยังหม่อง เดี๋ยวหม่องหั้นก็เปิดเพลง เดี๋ยวหม่องนี้ก็กินเหล้า เดี๋ยวเฮือนหลังนั้นก็ผิดเถียงกัน เว้าเรื่องลูกใภ้ลูกเขยลูกเต้าเจ้าของเอง เดี๋ยวหม่องหั้นก็เว้าเรื่องยกย่องกัน จั่งซั้นจั่งซี้ดี ผู้นั้นบ่ดี มีเท่านั้น เฮาก็ไปรับเอาอารมณ์สิ่งเหล่านั้นเข้ามา คิดไปนำเขาเด้บัดนี้ ส่วนมากเป็นซั้นเบิด ถ้าเฮามาอยู่นี่ มันรู้สึกว่าบ่หาไปเฮ็ดหยัง มันก็สงบเด้ มันรู้สึกว่าเย็นเย็น เย็นใจนั่นแหละ บ่ได้เร่าร้อน บ่ได้กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันได้ของมันเอง มันได้บรรยากาศเป็นธรรมของมันเองนะ จั่งว่าเป็นหยังจั่งอยากให้มา มันสิเสียสละความรู้สึกนึกคิดที่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในบ้าน รับรองว่าบ่เว้าเรื่องนิพพานก็แล้วกันอยู่ในบ้าน ผู้ใดเว้าก็ว่าเป็นบ้าเลย ก็ว่าหลงคักหลงแน่ก็ว่าไปจั่งซั้นอีกเด้ จั่งว่าหลงไผหลงมันโลด เอาซะ เอาส่ำนั้นละ เมือหนาวละ